สวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family นะครับวันนี้ก็มาพบกับ ทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาดูต้นนี้นะครับ มีจำนวนสามต้นนะครับเป็น ไม้ยกยอดนะครับ เป็นต้นโชคเก้าชั้นที่เรายกยอดไปแล้วนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องการดูแลต้นที่ยกยอดนะครับ สำคัญเราก็ หลังจากยกยอดเราก็ต้องมีการอนุบาลนะครับ ก็คือการนำมา ลงกระมังแล้วก็เติมน้ำ เล็กน้อยนะครับ บริเวณ ให้มีน้ำขังเล็กน้อยนะครับ เพื่อความชุ่มชื้นของ ต้นใหม่นะครับที่ รากจะได้มีความชื้นนะครับจาก น้ำ ที่เรา ได้ทำการเติมลงไปนะครับ ตรงนี้ก็คือตอนะครับตอเขานะครับ เป็นตอของ ต้นนี้นะครับ ตอเขาก็เล็กๆนะครับแต่ดูใบเขาใหญ่นะครับ เป็นพันธุ์สายพันธุ์การูด้านะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นพลอยชมพูนะครับ ต้นนี้ก็พาลำรวยนะครับ ก็เป็นไม้ที่เราได้ยกยอดกันนะครับ ก็ ทั้งสามต้นก็แข็งแรงนะครับถึงแม้จะมีใบ ใบใหม่นะครับที่ยังไม่ ใบยังไม่แก่เต็มที่นะครับ แต่ใบเขาก็สามารถ ยืดนะครับแล้วก็ไม่ยุบไม่งอนะครับ ไม่เหี่ยวนะครับ ก็เนื่องจากเราด้วยการ การแช่น้ำแล้วก็ มีรากติดมา ปริมาณมากนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมี สามสี่ รากนะครับที่เป็น รากใหม่นะครับแล้วก็ราก ที่มีลักษณะสีขาวนะครับ วันนี้ก็เอา ต้นที่เรายกยอดนะครับมาให้ดู ยกยอดเสร็จแล้วทั้งสามต้นนะครับ วัสดุปลูกอาจจะคุมหน่อยนะครับคุมโคนนะครับใช้กาบมะพร้าวสับอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ ต้นก็สมบูรณ์นะครับ ไม่ ยุบ ก็น่าจะ เอาไว้สัก สามสี่ วันนะครับ หรือไม่ก็ประมาณ ห้า วันหรือสัปดาห์หนึ่งก็ได้นะครับ ถ้ารากเขาน้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ วันนี้ก็เอาต้น ที่เรายกยอดมาให้ชมนะครับ อย่าลืมติดตามโชคชั้น Family ของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ